วันจักรี 6 เมษายน จักรีสยามรัฐฉัตรบดี ปฐมราชวงศ์จักรีศรีกษัตริย์ สยามรัฐผไทรุ่งไพศาล พระพุทธยอดฟ้าปรีชาชาญ อวตารสถิตเมืองเรืองวิมาน กรุงเทพอมรรัตนโกสินทร์ เมืององค์อินทราสถิตอธิษฐาน นคราเมืองสวรรค์อันโอฬาร แก้วประพานจรัสฉัตรบดี เจ้าพระยาชลาลึกกั้นศึกชัด ภูมิทัศน์จัดระวังทิศทั้งสี่ ป้อมปราการมั่นคงบรรจงดี ป้องไพรีทับเท้าเข้าเผากรุง จอมกษัตริย์เอกราชชาตินักรบ เมืองคว้าครบครันเขตประเทศรุ่ง ศึกสงบบูรณามาบำรุง ทรงผดุงเมืองฟ้าราชธานี ปฐมกษัตริย์จักรีมณีโชติ เรืองอุโคตโรจนาสง่าศรี กษัตริย์ชาตินักรบครบครันมี ทหารดีทรงพลังชาติยั่งยืน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสี่ จอมจักรีปิ่นฟ้าพาชาติชื่น พระองค์เกษมสันต์ทุกวันคืน คุ้มครองผืนแผ่นดินไทยให้ดำรง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุธรรม กิจไพบูลย์ทวี สื่อสามมิติ ร้อยกรองและให้เสียงภาษาไทย